ถึงแล้วพี่น้องอ่ะก่อนไปหน้ามาหลัง ไปงานก่อน ผู้หญ้าบ่ได้พ่อแม่ ไปหญ้ามาไป
จ้าอยู่ขั้ว
อ๋อครับ
อย่าไปถ่ายคลิปอยู่ขั้ว
อ๋อครับไปถ่ายคลิปแล้ว
จ้า ไปหาแกอยู่ขั้วเลย
เจ๊พี
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
โอ้ดีครับโอ้คนดู
ไม่หยังอีก
ไปจังไหนมาจังไหนจ้า
ฮะ ขอร่วมเทียบกับเจบีครับ
คนดูงามเด้อเจบีนี่
สวยอยู่
มาออดิชั่นสิจ้า
แมน ไออยากเดินตามฝัน
อืม
เพิ่นรับแต่อายุน้อย
ฮะ เอากันสิบ่มีเนี่ยบอกว่าบทพอพยองพญาเนี่ย
เออ
ไม่ยังกันใส่อย่างเต่าก็ไข่ตัว
บทตลกมันน่ะเนาะ ตลกตะเล็กตะแรงตะแหลไป
อัน หลานเพิ่นมาสมัครเพิ่นว่าสิมาสมัคร ว่าสิมาออดิชั่น
จ้า
ก็รอบอสโจ
จ้า
ไป
เดี๋ยวเรากับหมาเดี๋ยวจ้า
โอ้นี่ขอเสื้อเปิดจ้ะ
นี่
เห็นปะ
แม่น ต้องไม่ข่อยได้นี่นี่แอดมินไม่ข่อยพ่อ
บางเว้นนี่คุยกัน
ผู้เก่าข่อยสิไล่ออกผู้เก่าข่อยไล่ออก
ตอนแรก
แจกกิน
แล้ว
อ่ะฮะ
ไอ้
เออ
เห็นแล้วไปเห็นแล้วแล้ว ผมบอกกันข้าวเดียวผมลงบกไรเลย
ขี่ไปขี่มาเหลือ23 กิโล
ไล่สดกับบ่ได้ เอา ผู้ใดมาโอ้ยของ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างพ่อ
อย่าไปเฮ็ดปานนั้นผมบ่สายจะเกียร์น่ะ
พ่อเอกสวัสดีค่ะ
เอาแม่กั้งมา พญายผันไว้ล่ะนั่นยิ้มให้พญายเลยฝ่ามา
ตัวแพนมาจังได
คือลอยมาได้ทุกวัน ว่าเขาบ่ว่าสิมาออดิชั่นอีหลีได้บัดนี้เอาอีหลี เพราะว่าสาวน้อยเพราะท่านมีผู้ร้องเพลงสตริงเยอะเชียวแหม
เดี๋ยวให้พ่อถ้าพ่อมาสมัครกาอยู่กับทีมงานคอนวอย
ทีมงานคอน
รู้บ่ล่ะบ่นอนน่ะ พ่อโยบ่ไหวเด้พ่อเฒ่าแล้ว
เอาแบบตลกตะแลง
ไม่ฮอดแล้วพี่น้อง สาวน่ารัก
นี่บ่
อืม
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
บ่โดนถาม
ไม่ใช่หมาย
น้ำก้นลง
มาเป็นแอดมินไปให้พ่อได้ลูกคู่ข้างๆเนี่ย ไปเห็นลูกหลานจะได้มาลูก
พี่น้องพอคำถาม
พ่อตั้งใจอยู่หรอก แต่ว่าเป็นแอดมินลูกสาว
เออสิเฮ็ดคลิปดันอีหลา
ดัน
สาวน้อย
ดันลูกสาวเต็มที่ได้ว่าต่อไป
เราก็คือบ่ไงล่ะเราเป็นบ้า
ครับ
น่ารัก
บ้าว่าบ้าขายรถไถก็รถเกี่ยวเนี่ยสิมาเฮ็ดอันนี้จะได้ยังนี่ แล้วมาดันลูกสาวเธอได้ยังนี่รถไถก็สิขาย รถเกี่ยวก็สิขายพี่หัดอะไร3,000บ้านดอก
เจ้าว่าสิมาหาลูกสาว ไปธนาคารไปเบิกเงินมา400,000 เอาไปใส่นี่ของเก่าบ่พ่อ เอาเข่าอีกขั้นหนึ่งข่อยว่าน่ะ
จะบอกคักบอกแน่ไร
ข่อยละดีใจว่ามันเอามาให้ลูก
เอาไปละแล้วละเขาใคร
ขอสอบเบิ้งแล้วมาอีหลี
เออฝากมัดได้หมดจุกมันใส่เข้าได้เลยเออ เอาไปผ่านไปผ่านไปไหนล่ะ ไม่เอาสอบเขาเนี่ยมันจะสอบเขาเสีย เอาไปมาเขาเดี๋ยวกินมันจะก็ได้ลูกหลานนะ
แม่ยายไม่ลา เขามาอิ่มแล้วลูก
นั่นเดี๋ยวลูกเด้อ เดี๋ยวนี้แหละโอ้
กินหลายๆเพลงพี่ขึ้นพี่ขึ้นก่อน
เฮ้ยประธานพี่อยู่มา
กำลังน่ารักลูกสาว
อีกจังหวะอีกตัวเพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มอีกนิดนึง
น้อง
น้องบอก
น้องอุ๋งอิงบ่เป็นน้องพ่อไง แต่รุ่นนี้น้องบ่เป็นลูก13คน
พี่มาเอง15หลาบจุด48พอแห้งแล้ว
โอ้ต้องไปผ่านหน่อยเนาะอีหลานหน่อยอีตัวไหน
เห็นพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลมือนี่สิมาเดินตามคือยังเสียทางพี่อุ๋งอิงเคยเดินมาแล้วพี่อุ๋งอิงประสบความสำเร็จแล้ว น้องอยากมาเดินบนเส้นทางนั้นแต่ว่าสิถึงฝันหรือว่าประสบความสำเร็จบอสศิลาบอหรือจังใดกับบ่รู้ ต้องรอความสามารถล้วนๆสาวน้อยไม่มีเส้น
แม่ค่ะสาวหน่อยบ่มีการปิดกั้นคน คันไปมีความสามารถก็สามารถมาแสดงความสามารถให้เวทีสาวหน่อยแล้วก็พ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีเมืองใดนะคะ อย่ากักนะพี่น้องผู้ใดก็ได้มีความฝันตามหาความฝันพี่หลาน
บ่กักเนาะลูกเนาะใครอยู่พยายามมากกว่าเต็มอยู่ บ่เอากักมาก
คนละกัก
บ่ เนี่ยยังว่าคนละกักอยู่
ปกติพ่อกักทุกอย่างเลย
นั่นล่ะ บ้าๆบอๆเพิ่นกะลาบ นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิงตัวจริงสวยกว่าในลูก สวยเบิร์ด
ถึงชมมาโลดเราจะเป็นไหนบอกพ่อ
มื้อนี้พ่อแย่เนี่ยมาฝากอยู่
พ่อบอกพ่อ
เออคืองู
โอ้ยยังบอก
พอขอบหัก3ท่อน4ท่อน
พ่อเอายังมาฝากหลานนั่น เอาอันที่มันแบบ
บ่แม่น
น้อยเนี่ยรถหลานมันยัดไปได้แล้ว
เอาบอกเอากาวไปให้ยาสุภาพให้พ่อแหลมเอาไปหุงสุกกันกินตัวมันแบ่งสิก็เสียมาให้นั่น บางอีหล่าปล่อยเพ่งกันหักได้อย่างน้อยนะแม่ พ่อใหญ่ว่าสิเกี่ยวนั่นล่ะบัดที่นี่มันถือกับมือปล่อยเพ่งข่อยเลยว่าบ่เกี่ยวเขาเลยหนีไปเลยรถเกี่ยว
ว่าหนีแต่ที่ต่อท้ายมันแต่ผมรถนึง
หาที่หามือขอบบัด
รอแล้วมาเกี่ยวมาเกี่ยวอะไรเนี่ย
ป๊า
เอาขึ้นเลยมาตะเวนจังมื้อนี้ แม่หน่อยไปใส่หน่อย หรืออิงแม่หน่อยอยู่ทางไหน
กำลังมา
ไปยืมเงินเราจะเข้ามา บอกกันมาจะโดนแล้ว บอกว่าอยากอายขันว่ายืมขันให้เอาเลย
แม่
ไกลจากบ้านเขาบ่ ไกลจากบ้านเจ้าบ่
เนี่ย 2 โล
ฮะ
2 โล
เอาบ่
เออ
บ่สวย
บ้านที่ไปรับมือน่ะ
ฮะ
ที่ไปรับมือน่ะ
หมอลำของใส่ชุดแดน
ไปรับมือนั่นก็ห่างไป 2 โล
มีดอก
อันนั่งนี่กับมานี่ก็ 2 โล
เอาไปดิ
บ้านเนี้ยไปถ่ายเอ็มวีบ้านเจ้ามือน่ะ
ไอ้เออห่างจากบ้านนั่นล่ะ 2 โลน้องไอ้นั่นแหมน้องอันจอยแหม
โอ้ยเขาบอกเรื่องเวทีมือเนี่ยแม่
เวทีใส่
บ่ทันเข้าใจ
หม่องเขาอยู่เนี่ยกับมือเขาไปเล่นเมืองไกลกันหลาย
โอ้ยอีพอร้อยกว่าพุ่นตัว
โอ้ก็ยังมา 2 โล
2 โลได้ออกมาตั้งแต่บ่าย 3 พุ่น ห้องพื้นไว้ละลายเบิดแล้วนี่
มีการห้องพื้นไว้ว่ามากินนี่น้ำไฟ
เดี๋ยวหน่อยไปดิยังเอิ้นอยู่เนาะ
ก็ได้มันเหลี่ยมไหม
อันซื้ออันดีใจน้ำอยู่เด้ออย่าสุกๆมันหมานเด้อคอนโดไม้กระไดเด้อสาธุ
อยู่หม่องเขายังไปกรุงเทพ
แมน 3 มื้อ 4 มื้อเบิดหลายไป 298 298 298
151 เออ 298 151 นำรถงวดเลขใหญ่จิมานี่แม่
เบิดแต่ต่างประเทศแล้ว
<laughs> เบิดแต่ลาวเพียที่
ตั้งเป็นเมื่อกินกินแล้ว
มิดจีรีพี่น้อง คลิปที่ท้ายๆอยู่นี่ก็อาจจะได้ชมกับว่าบ่ต่ำกว่า 6 ทุ่มบ่เด้อพี่น้องเด้อ อุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วแต่ 6 ทุ่มแต่อุ๋งอิ๋งทำไมมาค่ำจังพุ่นเหรอ
ค่อยไลฟ์สดบ่เห็นหยังเลยว่าหั่น
เพราะว่าลงคลิปแล้ว 6 ทุ่มนะ ไปเด้ง 6 ทุ่มแล้วอุ๋งอิ๋งมาถึงงานแล้วใช่ไหม ตอน 6 ทุ่มอุ๋งอิ๋งทำไมมาถึงงานค่ำจังพุ่นเหรอ
สุดยอดสุดยอดเลย
ครับ เน็ตซ่าหลายมื้อนี่ จังไงบ่าวผู้ไทยขึ้นไล่นี่ก็มิดจีรีซะแล้วบัดนี้
อันนี้ไลฟ์สดส่งฟรีแม่นบ่นี่
ส่งฟรีครับทั่วโลกครับ